รู้สึกภูมิใจครับวันนี้ทำสเต็กกินเองนะครับ วันนี้นะฮะทำสเต็กกินเองครับผม มาแล้วครับทุกคน สวัสดีนะครับ วันนี้เชฟบึงนะฮะเราจะมาทำสเต็กหมูสันคอหมูนุ่มๆกันนะครับ วันนี้เราทำสเต็กกินกันนะมื้อเย็นนะครับ โปรตีนนะฮะไร้คาร์โบไฮเดรตนะฮะแต่ว่าอาจจะเพิ่ม มันฝรั่งนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับหน้าตาจะเป็นไงตอนนี้เราหมักไปแล้วนะครับ ก็จะมี เกลือนะครับ ใส่เกลือนิดนึงนะฮะน้ำมันงานะครับ กระเทียมพริกไทยบดละเอียดป่นๆนะครับนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็หมักเขาไว้สักครึ่งชั่วโมงนะฮะให้ซึมซับ เข้าริมขอบเนื้อนะครับ อันนี้เราก็จะทำเป็นไม่มีเดียมนะ ทำเป็นแรเลยนะครับนะฮะ ตอนนี้เราก็อบเฟรนช์ฟรายนะครับนี่ฮะอบเฟรนช์ฟรายอยู่นะครับ อันนี้ทำการอบเฟรนช์ฟรายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ นะครับ รอสักครู่นะครับขั้นตอน ช่วงระหว่างเราอบเฟรนช์ฟรายนะครับ เราก็จะปล่อยให้ หมูสันคอหมูนะครับสันเนื้อสันหมูเรานะครับ เข้าเนื้อไปกับน้ำมันงานะฮะเดี๋ยวเราจะทำแบบ ปริ่มๆนะครับ รอชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เรานะครับก็ได้นำนะครับ เนื้อสันหมูนะฮะสันคอหมู ไม่ใช่สันคอเลยเนื้อสันนะครับ เนื้อสันหมูนะฮะ ที่เราหมักไว้แล้วนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าที่หม้ออบนะ ทำแบบอบไร้น้ำมันนะครับ มาดูตั้งนาทีไว้เอ๊ะ นะครับ ที่ ความร้อนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะครับ ที่ยี่สิบนาที เดี๋ยวเราจะกลับหน้า สิบนาทีแล้วก็กลับหน้านะครับ จะดูหน้าตาเขานะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถุงมือมีนะฮะแต่เราไม่ใช้นะครับถุงมือมีดำๆหน่อยนะฮะไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เฟรนช์ฟรายนะครับ เราได้ทำการอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็ เราเนื้อสันหมูนะครับ เนื้อสันนอกของหมูนะฮะ เข้าเครื่องอบ ไร้น้ำมันนะครับทำสเต็กวันนี้นะครับ วันนี้ก็ ทำอาหารกินเองนะครับ ชิวๆนะฮะ ตามสไตล์พ่อใหญ่เป้ยนะครับ เดี๋ยวเราก็มารับชมกันนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงรออีกยี่สิบนาทีนะ แล้วพร้อมรับทานขึ้นโต๊ะ ดีแล้วครับท่าน นี่ครับ ตอนนี้ก็ ฝั่งละสิบนาทีนะครับ เราตั้งไว้ที่ยี่สิบนาทีนะครับ เป็นโหมดทำสเต็กนะครับ ตั้งไว้ยี่สิบนาทีที่ ปกติ standard เขาให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่ว่าเราก็ทำที่ เพิ่มขึ้นไปสิบองศานะครับ เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบองศา ฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็ส่วนจำนวนนาทีเราก็ตั้งเป็นยี่สิบนาทีนะครับ เอาด้านหน้าเนี่ยสิบนาทีนะครับ หน้าละสิบนาที ตอนนี้ครบยี่สิบนาทีนะครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ หน้าตานะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างในก็ นี่นะครับ ดูจากสีก็โอเคนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะชอบหน้าตรงเนี้ยให้มันเกรียมนิดนึงนะครับ แล้วก็จะกลับหน้านะครับ นะครับ เราจะเพิ่มนะครับ เพิ่มความร้อนขึ้นอีกนะครับ เพิ่มความร้อนขึ้นอีก นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ แล้วก็ สิบแปดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมากลับด้านนะครับ เก้านาทีแล้วกลับอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ได้เก้านาทีหน้านี้นะฮะ โอ้สีโอเคครับ นี่แหละครับ อย่างนี้แหละครับ นี่แหละครับ โอเคแล้วนะครับ สีหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกเก้านาทีนะครับ หน้านี้เก้านาทีก็โอเคละ ชอบนี้ หน้าตา นะครับ อีกเก้านาทีนะฮะ นุ่มๆนะครับ ไป เก้านาที มาดูกันครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ โอ้ นี่แหละครับ หน้าตาได้เลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ เตรียมจานกับเฟรนช์ฟรายไว้แล้วนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจัดวางที่จานนะครับ เนื้อสเต็ก สเต็กนะครับ เนื้อ สัน นะครับ ของหมูนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ นะฮะ โอ้จะเอามุมไหนดีนี่กำลังสวย การจัดจาน จัดจานแบบ หนุ่มก่อสร้างนะครับ นี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราก็ รอนะครับ เชฟ ชานะครับทำ ผักบุ้งลอยฟ้านะครับ เดี๋ยวจะไปผัดอยู่หน้าบ้านแล้วเฟียงเข้ามาทางด้านหลังนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอความอร่อยอร่อยครับ